มาเลย วันนี้เราจะพามาชมบ้านสวนที่สระบุรี เป็นสวนที่ปลูกเองทำเองนะครับ มาดูว่าเรามีอะไรกันบ้าง มีชะอม กล้วย แล้วก็มีมะละกอ มะกรูด ผักสวนครัวที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็น้ำที่ชาวมาใช้อ่ะมาจากคลองข้างบ้าน ดูดิ ตรงนี้เห็นไหมมีกล้วยด้วย วิธีที่เอาน้ำขึ้นมาเป็นวิธีที่ง่ายมาก เราไม่ได้ใช้ปั๊มไม่ได้ใช้ไฟฟ้า เราใช้วิธีการใช้ตะบันน้ำขึ้นมา เรามาดูว่าเราตะบันน้ำขึ้นมายังไง น้ำจะมาตรงนี้ มาดูกัน เราก็ดัดแปลงอันนี้ มาจากจักรยานเป็นล้อของจักรยานอันเก่า แล้วก็ใช้เชือกผูกด้วยให้มันเป็นปมอ่ะ ให้มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันมีแบบที่ดึงน้ำขึ้นมา อธิบายไม่ถูกเป็นอย่างเงี้ยรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยมัดกับเชือกเนาะเป็นปมไว้สองด้านข้างบนข้างล่างนี้ แล้วก็เอาท่อเนี้ยต่อขึ้นมา อันเนี้ยมันก็จะวิ่งลงไปข้างล่าง หมุนตรงนี้ คุณดูนะ เราหมุนอย่างนี้ใช่ปะมันก็จะดึงน้ำจากข้างล่างอ่ะเข้าผ่านท่อเข้ามา ท่อผมไม่รู้ว่ากี่หุน มันก็จะดึงน้ำเนี่ยขึ้นมาบนท่อใช่ปะแล้วน้ำก็จะเข้าอันเนี้ยวิ่งผ่านเข้ามาในท่อนี้ ถ้ามันเยอะเกินมันก็จะล้นออกด้านบน เราก็หมุนไปเรื่อยๆ เราไปดูดิฝั่งนู้นน้ำยังไม่ออกนะ ฝั่งนู้นน้ำยังไม่ออก ยังไม่มีน้ำนะ มีที่ยืนด้วยนะตรงนี้มีที่ยืนด้วยมีตำแหน่งมีอะไรอย่างนี้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ เช้าๆมาเนี่ยอากาศดีป่ะตรงนี้อากาศดีแบบเนี้ยแล้วก็หมุนน้ำแบบออกกำลังกายไปด้วยอ่ะเออน้ำเริ่มมาแล้วเห็นปะเห็นปะน้ำเริ่มมาแล้วเราก็ได้รดน้ำด้วยแล้วก็ทำเป็นทางน้ำให้ท่อต่อไป มาดูตรงนี้สิพอเราได้ออกกำลังกายใช่ปะเนี่ยเราได้ออกกำลังกายแขนด้วยพอน้ำเนี่ยที่มันล้นออกมาเนี่ยมันก็จะมีท่อยางรองอยู่ข้างล่างอีกอันนึงเนี่ยมีท่อยางรองอยู่ข้างล่างน้ำที่ล้นออกมาก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะมันก็ไหลลงมาเป็นท่อข้างล่างนี้อีกทีนึงเห็นปะที่มันล้นออกมาดูเครื่องมือเราดิเราทำเองเราประดิษฐ์เองที่บ้านเห็นปะนี่เราทำเองนะเราประดิษฐ์เองที่บ้านง่ายๆเลยได้ออกกำลังกายด้วยดูดิหมุนไปเรื่อยๆหมุนกี่รอบก็ได้โอเคสำหรับใครสนใจอยากทำตามไม่นี้ไม่หวงทำตามได้เลยบ๊ายบายไปแล้วครับ